เดินออกก่อนเลย
สวัสดีครับครอบครัวพังพันล้านครับผม วันนี้ก็จะพาน้องๆนะครับผม วันนี้ให้ควานตัวเล็กครับ อยู่ในการควบคุมของผู้ใหญ่นะครับ ก็จะพาไปหาพี่ๆนะครับกำลังตัดหญ้ารอนะครับผมพอดีเพื่อนบ้านก็แวะมาด้วยก็จะออกไปป่าด้วยกันครับ นี่ครับคุณแม่กิมครับ ก็จะออกคุณแม่กิมก็ออกไปป่า วันนี้ให้ น้องไททันนะครับ ควานเล็กนะครับผม ก็จะเดินตามไปส่งแม่กิมนะครับแม่กิมก็จะไปทำงานแล้ว เส้นทางเดียวกันครับ ไปทางเดียวกันก็เดี๋ยวไปแยกกันอยู่ข้างหน้าเอาเอง แม่กิมช้าๆเด้อน้องเดินไม่ทันค่ะ ครับควานน้อยนะครับผมก็พาน้องออกไปนะครับอยู่ในการควบคุมของผู้ใหญ่ด้วยนะครับผม ตอนนี้ ฝึกรุ่นต่อรุ่นครับ
การฝึกควานไปในตัว
ครับฝึกควานไปในตัวครับผม ช้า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 ๆ ครับ ควานเล็กของเรานะครับผม ตามคุณแม่กิมไปอย่างเดียวแล้วครับผมตอนนี้ พันล้านนะครับเป็นช้างที่น่ารักนะครับผมเชื่อฟังนะครับผม ช้างที่ใจดีน่ารักมากเลยครับนี่ครับ น้องพาทำยังไงก็ทำตามนะครับผม ไปเลยตามแม่กิม ตามแม่กิมไปเลยลูกตามไปเลยครับ ครับ สวยงามมากครับ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งหรอก เดี๋ยวหนูเขาตามไปเอง
มาพลามามามา มาพลามา
ให้หนูเขาเจ็บเลย ให้น้องเขาเจ็บไหม เออ เขาจะได้เดินตาม เขาถือไม้ขอ เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ <laughs> ขวานน้อย มือใหม่ครับ อันนี้ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยครับ มีผู้ใหญ่ควบคุมอยู่ครับ ตึงควบคุมอยู่ให้ เบาๆหน่อย เบาๆหน่อย
มาซ้ายครับ
อย่าดึงเขา อย่าดึง บ่ต้องดึงหรอก ปล่อยเลย ปล่อยเป็นธรรมชาติ เออ ปล่อยเป็นธรรมชาติไปเลยครับ
มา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 
เอาเลย เอาเลย ปล่อยเลย ปล่อยเลย อยากเล่นเล่นเลย ครับ ปล่อยให้คุกดินไปเลย แดงอีกแล้วครับผม คุณแม่จิมก็อยากเล่นนำบ่ เอาแล้ว อยากเล่นแล้ว
มาได้มา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วตามเร็ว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 
มาผ่านมา
ไปเล่นดินทรายของมัน
เร็ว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 ตามคุณแม่จิมมาเร็ว วิ่งตามแล้ว ไปแล้ว โอ้ ดูเหมือนแม่ลูกนะครับ <laughs> ดูเหมือนแม่ลูกไปเลยครับ เดินตามคุณแม่อย่างเดียวครับผมตอนนี้ ดูเหมือนแม่ลูกกันเลย ครับ น่ารักครับภาพบรรยากาศน่ารักครับผม คุณแม่จะไปทำงานแล้ว ส่งคุณแม่ถึงตรงนี้เด้อ ครับผมก็ส่งแม่จิ๋มไปทำงานแล้วไปแล้วไปหาคุณพี่ครับ ควานน้อยก็จะจูงน้องช้างนะครับโอ้ยแดงหมดเลยอาบน้ำมาใหม่ๆ ก็ธรรมชาติครับ ช้างเด็กก็ต้องซุกซนไม่ธรรมดาครับ นี่ครับภาพบรรยากาศสวยงามนะครับผม ให้น้องๆช้างนะครับเดินไปด้วยกันนะครับผม กับควานใหม่นะครับ ครับก็จะเริ่มเป็นควานที่แข็งแรงขึ้นแล้วครับผมตอนนี้ก็เริ่ม เป็นควานช้างที่เก่งขึ้นแล้วครับผม ไปหาคุณพี่ออยพี่ไอซ์ครับกำลังตัดหญ้าอยู่ครับ
นู่นครับมาแต่ไกลเลยครับ
อ้าวตัดแล้วเหรอ ครับนี่ครับก็มาแล้วครับ ควานน้อยก็ดึงช้างมาแล้ว มาหาพี่ไอ พี่ไอ พันล้านมาแล้ว ไอ ห้องหาเราได้ไอ เห็นแต่รอยกองหญ้าที่ตัดไป
ไปแล้ว
อ้าวปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยแล้วแต่เลย ปล่อยธรรมชาติเลยปล่อยไปเลย ย่างหาไอเบิ้งไออยู่ใส่นี่ ครับ วันนี้ก็ พาพันล้านนะครับผมมาส่ง แม่จิ๋มนะครับผม ส่งไปทำงานก็เลย แวะเข้ามา ดูคุณพี่ไอนะครับตัดหญ้าไว้ให้นะครับผม นี่ครับ แต่ว่าหายไปไหนก็ไม่รู้ สงสัยขโมยกลับบ้านแล้วมั้ง ไปกลับบ้านเรา
มาพลานมา
ลองไปดูว่าพี่ไออยู่ตรงนู้นหรือเปล่า
มาพังลานมา มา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  มามามา มามา มามามา
อ่ะปล่อยเลยปล่อยเลยถ้าเขาอยากกินให้กินเลยปล่อยไปก่อน เดี๋ยวพี่ไอคงมาเลย สงสัยจะหิวน้ำหรือว่าหิวข้าวก็ไม่รู้ โอเคปล่อยไว้ก่อน ครับผมก็จะปล่อยให้น้องกินรอก่อนเลยนะครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็คนขอ คนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพังพันล้านด้วยนะครับ สวัสดีครับ